สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยากกดกระเป๋าให้ทันเหรอ ก็เอ่อวันที่ยี่สิบแปดคือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ เป็นวันที่เอ่อเปิด pre-order กระเป๋าเนาะคืออยากจะบอกว่าช่วงคือช่วงนี้อะครับผมอาอาจจะมีตัวสินค้าที่ไม่ใช่เสื้อค่อนข้างเยอะเนาะก็อย่างเช่นแบบถุงเท้าแล้วก็เป็นกระเป๋า เพราะว่าคือถ้าพูดตามตรงเลยคือแบบเหมือนด้วยความแบรนด์นะครับแบบเจนอยากให้ทุกคนด้วยอ่าจริงๆอะต้นทุนของกระเป๋าสูงมาก เพราะว่าแกะแพท pattern เองเลยอะไรเงี้ยแบบต้องการ pattern แบบนี้แล้วก็ต้องการแบบวัสดุแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราไปใช้ที่แบบเป็นเป็นเอ่อเป็นแบบที่เขาแบบสำเร็จรูปมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลดต้นทุนใช่ปะแต่ว่าด้วยความที่สรรสรรหาที่จะทำอะไรครับก็เลยแบบโอเค อยากได้ทรงแบบนี้ อยากได้แบบสายสะพายแบบนี้ อยากได้แบบให้มันเป็นแบบ texture แบบนี้มันก็เลยต้นทุนก็อาจจะแพง แต่เราก็พยายามที่จะแบบหาราคาที่เป็นกลางมากสุดละครับผมเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบได้แบบซื้อได้อะไรอย่างนี้ แต่ที่น่ารักมากเลยก็คือชอบพวงกุญแจ ชอบพวงกุญแจที่มันแบบมากับกระเป๋าเซตนี้ แล้วก็ถุงเท้าก็ถุงเท้าก็ออกแบบครับก็ inspiration มาจาก คือด้วยความที่ Black Daisy เจมเอาเจงอิงมาจากเอ่อคอลเลกชันแรกเสื้อคอลเสื้อคอลเลกชันแรกที่ใช้สีดำสีขาวแล้วก็สีเหลืองใช่ไหมแล้วเราเลยคิดมานานว่า เอ๊ะจะทำยังไงดีให้ถุงเท้าที่ทุกคนซื้อไปอะครับมันไม่ตะโกนอะมันไม่ได้ตะตะโกนว่านี่คือแบบ บี ดี อะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ได้อยากที่จะให้มันตะโกนขนาดนั้นก็เลยหามาสคอตก็คือโอเคเป็นดอกเดซี่ก็แบบวาด pattern ขึ้นแล้วก็ลองดู รอ F กระเป๋า แต่แบบ pre-order ครับทุกคนแบบไม่ต้องห่วงนะ ก็นั่นแหละครับที่ ทุกคนถาม เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์แบบไม่ค่อยได้พูดเกี่ยวกับแบบเรื่องอื่นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เจมบินแบบ เจม บินไปนู่นบินไปนี่บ่อยมาก ขยันมากๆเก่งมากๆเจ้าเด็กคนนี้ขอบคุณครับพี่นินิว อ่าเมื่อไหร่ถึงเดือนหน้าพี่นินิว อยากเห็นแล้ว แต่ไม่บอกนะครับว่า อืม แค่บอกว่าอยากเห็นเฉยๆ พี่ป้าสวัสดีครับ And I see the way I blame you in Speeding to the skin in a way หนาวเท้ามากตอนนั้น ตอนนี้เจมหนาวหัวมากเลย แป๊บนึงนะ รีโมทแอร์ ปกติเจมอยู่ห้องเจมเปิดแอร์เบอร์แบบยี่สิบหกตลอดเลยอะเพราะว่า ยี่สิบห้าก็หนาวไป ยี่สิบเจ็ดก็ร้อนไปยี่สิบหกอะกำลังคือกำลังดีละ แต่ช่วงนี้แบบผมยาวเร็วอะแบบคือเพิ่งตัดไปเองนะแบบเพิ่งตัดเอ่อ เนี่ย ไอตอนแรกอะ เพิ่งตัดไปยังไม่ถึงสองสัปดาห์เลย ตอนแรกที่เจมตัดก็คือเท่าติ่งหูเลย เอ้ยเท่าปลายหูใช่เออ แต่ตอนนี้ก็คือมาถึงนี่แล้วอะ แล้วก็คือขี้เกียจเข้าร้านตัดผมมาก Are you try a, a little bit สวัสดีครับน้องต้นดูแลสุขภาพด้วยนะหนุ่มเช่นกันนะครับพี่ชาย ดูแลตัวเองดีๆเด้อ Uh, guys, please respect me, okay? พี่เปิ้ลสวัสดีครับ ไว้ยาวเลยคือเคยมีความคิดอยู่ครับว่าอยากจะไว้ยาวแบบ แบบไว้ยาวถึงนี่เลยอะ แบบผมตรงนี้ยาวลงมาเลยคือไม่เคยเห็นตัวเองแบบลุคแบบยาวแบบ ลุคผมยาวมากๆอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดอยู่ว่า อยากจะลองไว้ผมยาวดูแต่ จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือสระผมมันไม่ <laughs> เจมเป็นคนที่ผมหนาแล้วผมแห้งช้ามากไม่รู้เป็นไรเหมือนกันก็เลย เฮ้ยมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย Your Thai so good. <laughs> เอ่อ I'm I'm Thailand. Hello from Indonesia. Hi. หน้ามันมากเลยอะ หน้าผากคือแวววับ ช่วงนี้ทุกคนสบายดีไหมครับแบบ เจมไม่ค่อยได้อยู่ไทยเลยอะไรเงี้ย And I see you to where I blame you in. Hi. โอ้ใช่ ก็ประเอ่อก็ประเทศล่าสุดที่เจมเพิ่งไปมาใช่ไหมครับไป กัมพูชามาหรือว่า Cambodia มาใช่ไหมก็คือแบบ คือการที่เราไปแต่ละประประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกตื่นเต้นกับ culture แบบวัฒนธรรมหรือไม่ก็ อาหารที่นั่นอะไรเงี้ยครับก็จะตื่นเต้นกับแบบ วัฒนธรรมหรือว่า ประเพณีของคนแต่ละประเทศที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็จะเจอแต่ละที่ที่เราก็จะว้าวแล้วเราก็จะแบบอืมงงแบบว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้กันแล้วทำไมเราถึงทำแบบนี้ได้หรือว่าอะไรประประประมาณนี้ครับมันก็จะไม่เหมือนไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมันก็จะมีความตื่นเต้น แล้วมันแล้วมันก็จะมีความแบบเออแบบ อยากแล้วมีอยู่ challenge หนึ่งที่เจมส์ชอบทำมากก็คือไปต่างประเทศอย่างเงี้ยจะชอบแบบ ตามหา กาแฟส้มซึ่งอันนี้ก็จะเหมือนแบบไปสร้างงานให้ พี่เอ <laughs> พี่ทีมงาน แต่ว่าไปกัมพูชาล่าสุดก็คือกาแฟส้มก็หาหาง่ายมาก ใช่ครับแบบบางบางประเทศที่เราไปเนี่ยเขาก็จะงงว่าแบบ เอ๊ะมีกาแฟส้มด้วยเหรอเขากินกันแบบนี้เหรอ ใช่ก็เลยแบบรู้สึกสนุกอะไรเงี้ยมันมันมันเหมือนหาแบบ หาแบบ <laughs> หา mission ให้ตัวเองว่าแบบเออเราไปต่างประเทศอะไรเงี้ยแบบ เออไปหากาแฟส้ม แล้วก็แบบไปแบบหาวัฒนธรรม แต่ อ๋อแต่กาแฟอ่อนใช่ครับใช่ก็ ต้องกินสองแก้วหรือไม่ก็เพิ่มแบบเป็น สองช็อต ใช่แต่ปกติจะกินเป็นสองช็อตอยู่แล้วแต่บางบางที่ก็คือกินสองช็อตก็ไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยก็ยังแบบรู้สึกซึมซึมง่วงๆแบบ ไม่ได้ตื่น Oh guys please respect me okay ครับคือแบบ <laughs> แต่ละคอมเมนต์นะเนาะ เปลี่ยนไปเสีย ชีวิตไทยอีกชีวิต ไปกินอะไรที่กัมพูชาบ้างครับคือมีอยู่เมนูหนึ่งครับที่มันเหมือนกับที่ประเทศไทยก็น่าจะเป็นเอ่อ น้ำพริกกะปิไข่เจียวซึ่งซึ่ง รสชาติเหมือนที่ไทยเดียเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางอันก็จะเป็นอันที่เรา ไม่ค่อยรู้จักแต่ก็เอ้ยแต่ก็ดีนะแบบ อร่อยมาก ที่แบบว่าที่ไปกินอะไรเงี้ย ปากแดงมาก ช่วงนี้ปากแห้งแล้วแบบชอบกัดปาก อืม จะพูดเรื่องอะไรอะลืมแล้ว ก็นั่นแหละครับก็แบบเอาจริงๆก็น่าจะเป็นปีที่ไปต่างประเทศเยอะสุดแล้วครับแบบ เราอ่าถ้า ปกติที่เราเคยไปใช่ไหมก็จะมีแบบญี่ปุ่นกับเกาหลีแต่พอมาปีนี้ก็คือได้ไปหลายประเทศที่เราแบบเราไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้เราจะได้ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ จีนหรือไม่ก็เอ่อ แบบ เวียดนามกัมพูชา ก็คือแบบรู้สึกว่าเออเราก็ไปเยอะอยู่นะ ก็หวังว่าจะได้แบบไปแบบ ก็ไปกาฬสินธุ์เนาะ โอ้ยจริงๆอะคืออยากแบบ คือสามจังหวัดที่เจมไปบ่อยมากสุดเลยก็คือจะมีกาฬสินธุ์สารคามกับ ขอนแก่น ใช่แต่ร้อยเอ็ดก็ไปบ่อยแต่ไม่ค่อยได้แวะอะไรอะไรแบบเนี้ยณย่านนั้นอะไรเงี้ย หวังว่าจะได้แบบไปโซนๆนั้น สนุกเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจม ลงไลฟ์ก่อนดีกว่า Good night ครับ See you.